สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Grow a Garden นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วย ซึ่งตอนนี้สวนของผมนะครับ ก็พัฒนามาถึงตรงนี้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นต้นแก้วมังกรนะครับ เนี่ยนี่ก็จะเป็น dragon fruit นะครับ โคตรใหญ่เลยนี่ เออ แล้วก็จะมีต้นทุเรียนตัวนี้ด้วยนะครับผมเฮ้ย stock reset เรามาดูกันครับ ไม่มีอะไร ไม่มีของดีขายเลย น่าผิดหวังครับสต็อกครั้งนี้ โอเค ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ห้าล้านใช่ไหมห้าล้านห้าแสน เป้าหมายของผมคือเก็บเงินให้ได้หกล้านนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือผมไปฟาร์มหลังไมค์มานะ ถ้าไม่มีไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย โอ้โห ผมแย่เลยนะครับ ไออีเวนต์อันเนี้ย ต่อไปคือ watermelon นะครับเจ็ดกิโล แต่ตอนนี้ผมไม่มี watermelon นะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บผลผลิตเราก่อนดีกว่านะครับ มาเก็บเก็บเก็บ เก็บก่อน เก็บก่อน เฮ้ย ผมปีนไม่ได้ท่านผู้ชมนี่ไอ้ต้นดูเรียนเนี่ย อ๋อมันยังไม่มีผลผลิต โอเค ผมโคตรชอบ ผมโคตรชอบไอ้ต้นนี้เลยนะครับ ไอ้ต้น dragon fruit เนี่ย มันให้ผลใหญ่ดีนะ เนี่ย ดูดิ เออ ใหญ่มากเลยนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นี่ โอเค ซึ่งอัปเดตต่อไปนะครับ จะเป็นอัปเดตที่มีชื่อว่า อัปเดต Animal นะหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ มันจะมี trailer อยู่ตรงนู้นให้พวกเราดูนะครับ แต่ผมดูแล้วนะ อืม ก็น่าสนใจดีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บทุกอย่างที่มีแล้วก็ไปขายก่อนนะครับ ขายแล้วนะครับ Sell my inventory ได้มาหนึ่งแสนนี่นะผู้ชม ถือว่า เนี่ยไอไอ mango เนี่ยมีคนให้ผมมานะครับ ขายเลยก็ได้มั้ง ขายเลยดีกว่านะครับ ผมคิดว่าราคามันไม่น่าจะแพงนะอ่าฮะ เออ ไม่แพงจริงด้วยนะผู้ชม เอิ่ม ไอแครอทนี่ขายไปเลย What อ๋อ ผมติ๊กอันนี้อยู่นี่หว่าลืม ขอโทษ ขายกันครับ yeah ขายต่อนะครับ มา let's go เออสี่หมื่นเองเหรอโอ้ยอะไรวะโคตรน้อย ขายครั้งที่สองครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่าจะได้เงินเท่าไหร่ อืมอ้าวสามหมื่นเองเหรอโอ้โหอะไรวะท่านผู้ชมโคตรไม่คุ้มเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมีเงินห้าล้านเก้าแสนแล้วนะครับขาดอีกหนึ่งแสนเราก็จะได้หกล้านแล้วนะครับ แต่ว่า ผมขอเอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ ปิ้ว